ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Auto Drive ช่องที่รวบรวมรีวิวและข้อมูลยานยนต์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สุดล้ำหรือเครื่องบินทางการทหารระดับโลก หากคุณคือคนที่หลงใหลในเทคโนโลยียานพาหนะ ห้ามพลาดกับเนื้อหาวันนี้ที่เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเครื่องบินฝึกและโจมตีเบาระดับตำนานอย่าง L สามสิบเก้า Z A Albatros รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า L สามสิบเก้า Z A Albatros คือเครื่องบินฝึกสองที่นั่งจากเชโกสโลวาเกีย ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองการฝึกนักบินขับไล่ขั้นสูง และยังสามารถติดตั้งอาวุธเพื่อปฏิบัติภารกิจโจมตีเบาได้ในเวลาเดียวกัน โดยรุ่น ซี เอ ที่เรานำเสนอวันนี้ได้รับการปรับปรุงหอลายจุดในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อให้เข้ากับสมรภูมิยุคปัจจุบัน ทั้งในด้านระบบควบคุมอาวุธและความปลอดภัย โครงสร้างของ L สามสิบเก้า Z A ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเน้นความแข็งแรงและทนทานพร้อมการปรับปรุงวัสดุเพื่อลดน้ำหนักตัวเครื่องและเพิ่มประสิทธิภาพในการบิน เครื่องยนต์ Iveco เอ ไอ สองห้า ที แอล ได้รับการปรับแต่งให้มีแรงขับที่เสถียรขึ้น และช่วยให้เครื่องสามารถปฏิบัติการได้ทั้งการบินระดับต่ำและการฝึกแผนการรบแบบยุทธวิธี ห้องนักบินได้รับการติดตั้งระบบดิจิทัลแบบ Glass Cockpit โดยสามารถแสดงข้อมูลต่างๆ อย่างชัดเจนผ่านจอ เอ็ม เอฟ ดี รวมถึงระบบ เอช ยู ดี ที่ช่วยให้นักบินควบคุมได้อย่างแม่นยำแม้ในสถานการณ์วิกฤต ด้านการสื่อสารและการนำทางก็ถูกพัฒนาให้รองรับมาตรฐานการทหารรุ่นใหม่ เพื่อให้สามารถใช้งานร่วมกับระบบต่างๆ ของกองทัพได้ง่ายขึ้น ในด้านอาวุธ L สามสิบเก้า Z A สามารถติดตั้งปืนกลขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตร ที่ใต้ลำตัวพร้อมรางสำหรับติดจรวดอากาศสู่พื้นหรือระเบิดเบา รวมถึงมีความสามารถในการติดตั้งท่ออดกล้องหรือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์สำหรับภารกิจเฉพาะทาง แม้จะไม่ใช่เครื่องบินรบหลักแต่ก็สามารถใช้ปฏิบัติการในพื้นที่ขัดแย้งขนาดเล็ก หรือใช้ในภารกิจสนับสนุนแนวหน้าด้วยต้นทุนต่ำหนึ่งในจุดแข็งของ L สามสิบเก้า Z A คือค่าบำรุงรักษาที่ต่ำใช้อะไหล่ได้ง่ายเมื่อเทียบกับเครื่องบินไอพ่นสมัยใหม่ เหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการฝึกนักบินหรือมีงบประมาณจำกัด โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และยุโรปตะวันออก ที่ยังมีการใช้งานเครื่องบินรุ่นนี้อยู่จนถึงปัจจุบัน L สามสิบเก้า Z A Albatros รุ่น สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินฝึกโจมตีที่มีความสามารถหลากหลาย ใช้งานง่ายและดูแลรักษาได้สะดวกเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับทั้งภารกิจฝึกบินและภารกิจสนับสนุนทางทหารที่ต้องการความยืดหยุ่นและความคุ้มค่าอย่างแท้จริง หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Auto Drive เพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องบินและเทคโนโลยียานพาหนะจากทั่วทุกมุมโลก เราจะพาคุณไปต่อกับอีกหลายลำเร็วๆนี้